สวัสดีครับคุณสุกุย นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Mini World นั่นเองครับยู เรื่องต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูว่า อะไรเนี่ย เราก็ เพราะว่า skin ก็มีการอัปเดตใหม่บางส่วนนะครับ อันนี้ skin อัปเดตใหม่นะครับ เป็นเพลงหวยเหอหวยเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ จินตนาการ เก้าสิบเก้าสิบเอ็ด อันนี้เพิ่งเพิ่งทำคลิปนะ ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นผมสร้างแมปเนี้ยนะ นี่ ตอนนี้ผมจะมาทำ trigger แบบ อะไรนะ อ๋อ ข้อความลอยอ่ะ ข้อความลอยนะครับ แล้วทำยังไงเนี่ย ไปดูกันเลยนะครับ ทั้งเรื่องเรากดสร้างโลกใหม่นะครับ สร้างโลกใหม่เลย โอเค สร้างโลกใหม่นะครับ ไม่ต้องมีสัตว์ไม่ต้องมีนอนนะครับ โอเค และเรากดเริ่มเกมเลยนะครับ โอเคนะครับ เรากดมาตรงนี้เรียบร้อยนะ เราอะกดไปที่โหมดเครื่องมือนะครับ และต่อไปให้เรากดตรงนี้นะครับ และต่อไปก็กดตรงนี้คลิกขวา แล้วก็ที่ที่ ไปที่ trigger นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปที่รูปกระดาษตรงนี้นะครับ ที่มีปากกาตรงนี้นะครับ กดเลย และกด trigger และสร้าง trigger ใหม่ เอาเป็นตรงเนี้ยสถานะ กดตรง ตะกะของเกม เมื่อเกมถูกสร้างขึ้น และการกระทำ และต่อไปไปที่แสดงข้อมูล แสดงข้อมูลบนตำแหน่ง และต่อไปให้เรากดตรงสร้างกล่องข้อความบนตำแหน่งในเหตุการณ์นะครับ และกดกรอกข้อความนะครับ กดตรงนี้เลย ให้เราใส่ตัวอักษรนะครับ นี่ เราโปรดตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมเขียนอะไรสักนิดนึงนะครับ เขียนเขียน มิน เขียนช่องตัวเองก็ได้เขียน เขียนแมปปลากัวแมปปลานุ่นปลานี่อะไรกัน สามารถเอามาทำเป็นรูปอะไรสักอย่างได้เนาะ เงินเขียน เขียน Mini World ตัวรอ Mini World แบบแปลแบบ Channle โอเค โอเค เขียนแบบนี้ก็ ป่าใครอยากมีโค้ดสีจาก จากคุณอาร์ล็อกแล้วนะครับ มาปลดได้เลยนะครับ ให้เอาสีสีเหลืองนะครับ อันนี้คือสีแดงใช่ไหม และตรงนี้ คือสีเขียว และตรงนี้ คือคือสีน้ำเงิน และตรงนี้ คือ ตัว Y เนี่ยคือ สีสีเหลืองใช่ไหม เรากดตรงนี้นะมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมโค้ดสีลุง ง่ายๆแบบ ไม่ต้องเป็นเลย ลงกดนะ เราเอาความขนาดนะครับ เอาขนาดไหนก็ได้นะครับ ใครอยากเอาขนาดตามคอมหรือ อย่าเอาขนาดตามตัวเองนะครับทที่มันไม่เกินเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกดไม้ไม้กุกบาทเออกระบาดตรงนี้นะแล้วเรากดเปลี่ยนแมป การเล่น เอา มันหายไปไหนอะ เอาแป๊บแป๊บหนึ่ง ผมทำตรงนี้ใช่ไหม ผมกดตรงนี้ แล้วมันหายไปไหนอ่ะ เอ้า ผมทำให้น้องๆแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อลืมปรับลืมปรับโอ้ และเรากดที่เลือกตำแหน่งนะครับ แล้วกดยืนยัน กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็เสร็จแล้วนะครับโอเคมาดูนี่ปะ นี่มันขึ้นมาแล้ว นี่ Mini World Channel เห็นปะ ดูง่ายๆแค่นี้เองนะครับ อาบัตรใครอ่ะรู้แล้วรู้เลยนะครับ รู้แล้วก็ ลองไปดูช่องของคนอื่นก็ได้นะมีแบบนี้เห็นไหม เราสามารถบัตรเราเราหลงลืมนี่เราหันมาปุ๊บเห็นหนังสืออยู่ข้างล่างแป๊บเลย เห็นไหม เรากระโดดเห็นไหมมันตัวหนังสือมันจะมองเรามันเราเลี้ยวไหนมันจะมองเราทุกที่เหมือนกับ ใครเป็น อี เอ อี ข้าก็สามารถนองได้แหละ คลิปนี้ก็ขอให้ถึงหนึ่งหมื่นพันไลค์นะครับ คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แบบไม่พลาดจะไม่บายอย่าลืมกดกระดิ่งเออกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย